Trade Gold Channel Trade ให้อยู่ได้ไม่ใช่กำไรแค่ข้ามคืน สวัสดีครับ วันนี้วางแผนและวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับ รวมทั้งแนวโน้มนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบหก นั่นก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เรามาดูแนวโน้มทองคำกันว่าหากราคายังอยู่แถวๆเนี้ย หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย เราจะทำอย่างไรนะครับ หากราคายัง sideway อยู่ในกรอบอยู่ แล้วก็หากราคามันหลุดกรอบขึ้นไปด้านบน หรือว่าหลุดกรอบลงมาด้านล่าง เราจะวางแผนการเทรดระยะสั้นกลางยาวยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการวิเคราะห์กันเลยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Trade Gold Channel ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์ราคาทองคำในครั้งต่อไปนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูกันเลย เดี๋ยวผมจะเริ่มวิเคราะห์ตั้งแต่วีคก่อนนะครับ เดี๋ยวข้อมูลเก่าเนี่ยผมจะลบออกก่อนนะครับ พวกเส้นต่างๆเดี๋ยวผมจะลบออกก่อนนะครับ สักครู่นะครับ ลบออกหมดเลยนะครับ เช่นเดิมนะครับ ผมจะวิเคราะห์วีคก่อนนะครับ ซึ่งวีคเองเราจะเห็นได้ว่าราคามีการยกโลขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โลของราคาก็จะมีการยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วโลนี้ก็เท่ากันนะครับ เราจะเห็นได้ว่าถ้าวิเคราะห์โดยใช้ทฤษฎี DowTheory นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ซึ่งจุดนี้ทุกท่านก็น่าจะรู้ดีนะครับ เมื่อเรารู้ว่าเทรนใหญ่ week เนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะครับ เราก็จะหาแนวรับแนวต้านของ week นะครับ โดยแนวรับแรกนะครับ ผมจะให้ไปที่จุดนี้นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองจุดสามสาม นะครับ จุดนี้ แล้วก็จุดที่สองจะอยู่ที่ เอาจุดนี้แล้วกันนะครับ หนึ่งห้าห้าเจ็ด นะครับ จุดที่สามก็จะอยู่ที่ หนึ่งสี่สี่เก้า นะครับ ซึ่งแนวรับทั้งสามแนวเนี้ยนะครับ เป็นแนวรับสำคัญของวีคนะครับ โดยมีโลอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งสี่สี่เก้า นะครับ จุดนี้เป็นโลที่สำคัญ สำคัญอย่างไรล่ะครับ เพราะว่าจุดนี้เป็นโลที่เป็นโลล่าสุดนะครับของราคาณปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าราคามีการ break out low ล่าสุดลงมาได้นะครับ ทองคำจะเป็นเทรนขาลงทันทีนะครับ จะสิ้นสุดเทรนขาขึ้นนะครับ อาจจะยังไม่เป็นเทรนขาลงนะครับ อาจจะเป็น sideway หรืออะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าจะเป็นการสิ้นสุดเทรนขาขึ้นนะครับ ทีนี้ในส่วนนี้นะครับ เรายังไม่ต้องพูดถึงก็ได้นะครับ เพราะว่ายังอยู่อีกห่างไกลนะครับ ทีนี้เรามาวิเคราะห์ time frame day นะครับ ใกล้เข้าไปอีกนะครับ เมื่อกี้เป็นการวิเคราะห์แนวโน้มใหญ่นะครับ ก็คือแนวโน้มของ week ว่าเป็น แนวโน้มขาขึ้นนะครับ ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ ทีนี้เมื่อเราเข้ามาที่ time frame ของ day นะครับ day เดี๋ยวผมจะตีเส้นไว้นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ใช้สีเดียวกันนะ ผมจะใช้เป็นสีขาวนะครับ จุดแรกนะครับ แนวต้านนะครับ day ผมจะให้ที่ สองศูนย์เจ็ดหก นะครับ แล้วก็จุดที่สองก็จะเป็นแนวรับนะครับ หนึ่งแปดสี่เจ็ด นะครับ แล้วก็จุดที่สามก็จะเป็นแนวรับ หนึ่งเจ็ดหกสาม นะครับ ให้ไปสามแนวรับนี้นะครับ เป็นแนวรับสำคัญนะครับ ทีนี้เรามาวิเคราะห์เทรนนะครับ วิเคราะห์เทรนของ day นะครับ ซึ่งเราจะเริ่มจากตรงนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่า low ตรงนี้นะครับ เป็น low ที่เป็นจุดสิ้นสุดเทรนของสิ้นสุดเทรนของ week นะครับ จุดเนี้ยนะครับ สีเหลืองที่ผมทำไว้เนี่ย ที่เราดูของ week เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวดูเข้าไป week กัน นี่ครับ จุดนี้เป็นจุดสิ้นสุดเทรนขาขึ้นของ week นะครับ หาราคา breakout ตรงนี้ลงมาได้ ทีนี้เรามาดูที่ day นะครับ เราก็จะเห็นภาพที่มันชัดเจนขึ้นนะครับ ว่าจุดสิ้นสุดเทรนของ week อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามอง low นะครับ low มีการยกขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยกขึ้นมานะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาอีกตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราจะสามารถวิเคราะห์ได้ว่า time frame day ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลบ low ออกก่อนนะครับ อ่า ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ โดยขึ้นมาแล้วนะครับ ราคาทำ high ที่ สองศูนย์เจ็ดหก นะครับ แล้วก็มีมีการย่อกลับลงมาที่ หนึ่งแปดสี่เจ็ด นะครับ ณ ปัจจุบันตรงเนี้ย หนึ่งแปดสี่เจ็ด แล้วก็มีการ rebound ขึ้นไปนะครับ ขึ้นแบบไม่ค่อยแข็งแกร่งหรอกครับ ขึ้นแบบ sideway นะครับ sideway up ขึ้นไปนะครับ ทีนี้เมื่อเรามอง low ของ day นะครับ low ของ day เราจะเห็นสอง low นี้นะครับ เป็น low ที่สำคัญนะครับ ซึ่งหากราคามีการ break out หรือว่าทะลุลงมาด้านล่างนะครับ ของ time frame day นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดสิ้นสุดเทรนของ day นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีนะครับ อ่า จุดนี้จะเป็นจุดสิ้นสุดเทรนของ day นะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วนะครับ รู้ว่า week เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ day ก็เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ทีนี้เราจะไปหาจุดเข้าซื้อกันนะครับ โดยที่ตอนนี้ราคามีการย่อลงมาพักตัวนะครับ ไม่รู้ว่าราคาจะมีการกลับขึ้นไปตอนไหน หรือว่าลงมาสามารถทำจุดสิ้นสุดเทรนได้หรือเปล่านะครับ เราก็ต้องรอตลาดเฉลยนะครับ จุดนี้ ทีนี้ถ้าเราจะเทรดนะครับ เราต้องเข้าไป time frame ที่เล็กลงนะครับ ผมจะเข้ามาที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ โดย time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ผมจะใช้เป็นสี เขียวแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะตีกรอบราคาไว้ก่อนนะครับ กรอบแรกนะครับ ด้านบนนะครับ หนึ่งเก้าสามเจ็ด นะครับ แล้วก็ด้านล่างสุดก็จะเป็น หนึ่งแปดเจ็ดสอง นะครับ แล้วก็ผมจะตีไว้ที่มันใกล้เคียงแบบเนี้ย ผมจะเป็นจุดเดียวกันไปเลยนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งแปด นะครับ ตรงเนี้ย แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่มันใกล้เคียงกันนะครับ ตรงเนี้ย อ่า เนี่ย ตรงนี้ หนึ่งแปดแปดสอง นะครับ เดี๋ยวเพิ่มอีกที่หนึ่งก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ปัจจุบันเลยครับ หนึ่งแปดเก้าสี่ นะครับ ทีนี้เราจะเห็นแนวรับค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะมากเลยแนวแนวรับของ อ่า แนวรับแนวต้านของ สี่ ชั่วโมงนะครับ อาการแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่าราคาไม่ได้เป็นเทรนนะครับ เป็นสภาวะตลาดที่เป็น sideway นะครับ ตรงนี้ ทีนี้การเทรด sideway นะครับ ถ้าเราจะเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าเลยอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับ การเทรด sideway นี่ค่อนข้างที่จะเสี่ยงกว่าการเทรดเป็นเทรนนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยชอบการเทรด sideway เท่าไหร่นะครับ ผมก็จะรอให้เป็นเทรนก่อนถึงจะเข้าออเดอร์นะครับ แต่ว่าก็มีเทรดอยู่บางครั้งนะครับ ทีนี้โซนนี้นะครับ โซนนี้ที่ผมเคยบอกไว้นะครับ โซนสีเขียวนะครับ หากราคามีการ break out นะครับ ขึ้นไปด้านบนได้นะครับ หนึ่งเก้าสามหนึ่ง ตรงนี้นะครับ เราจะเทรด position buy นะครับ ก็จะเทรด buy นะครับ แต่ว่าหากราคายังอยู่ในกรอบนี้อยู่ เราจะเทรด sideway นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมขอเอาตัวนี้ ตัวนี้ลงมาใช้นะครับ ทีนี้หากราคาหลุดลงมาโซนด้านล่างนะครับ เราจะเตรียม position sell นะครับ แต่ว่าผมมองว่ามันยังไม่อ่ายังไม่ ยังไม่หลุดกรอบภายในอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้าหรอกครับ ก็ต้องรอดูกันไปก่อนนะครับ อาจจะ sideway นานพอสมควรนะครับ ทีนี้เราจำเป็นที่จะต้องเทรด sideway นะครับ ทีนี้การเทรด sideway นะครับ เรามองเทรนใหญ่นะครับ เทรนใหญ่ของ week day นะครับ เป็นขาขึ้นนะครับ ส่วน สี่ ชั่วโมงนะครับ เอช โฟร์ เป็น sideway นะครับ แต่เป็น sideway อ่า sideway up นะครับ sideway up ก็มีการ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มีโอกาสที่จะหลุดไหมนะครับ มีนะครับ มีสูงด้วยนะครับ มีสูงด้วยที่จะหลุดลงมาด้านล่างนะครับ ทีนี้ด้านล่างเรามีแนวรับนะครับ แนวรับแรก หนึ่งแปดเก้าสี่ นะครับ แนวรับที่สอง หนึ่งแปดแปดสอง นะครับ แล้วก็แนวรับที่สาม หนึ่งแปดเจ็ดสอง นะครับ สามแนวรับนี้สำคัญนะครับ หากราคามีการหลุดลงมาหาแนวรับทั้งสามแนวนี้นะครับ ถ้าหากไม่ผ่านนะครับ เราสามารถเปิด position buy ได้นะครับ อ่า สามแนวนี้นะครับ ถ้าไม่ผ่านเราก็สามารถที่จะ เปิด position buy ได้นะครับ แล้วก็อีกแนวหนึ่งนะครับ แนวรับสุดท้ายนะครับ แนวรับเนี้ย ถ้าเกิดมันสามารถลงมาได้จริงๆนะครับ แนวรับเนี้ย ก็คือ หนึ่งแปดสี่เจ็ด นะครับ ถ้าไม่ผ่านนะครับ ถ้าไม่ผ่านจริงๆนะครับ หนึ่งแปดสี่เจ็ด เฝ้านะครับ เฝ้ารอนะครับ รอว่าราคาจะผ่านไปได้ไหมนะครับ ถ้าผ่านไปไม่ได้นะครับ แนวรับนี้ผมจะให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สี่แนวรับ ที่อยู่แถวๆเนี้ยนะ เส้นทั้งหมดเนี่ยที่ผมได้กล่าวไปเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าลงมาแล้วไม่ผ่านนะครับ เปิด position buy นะครับ เตรียม buy เล่นในกรอบนะครับ ก็คือ ถ้า buy ก็ high เดิมก็อยู่ตรงนี้นะครับ stop loss เราก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ แถวๆนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าราคามันลงมาถึง หนึ่งแปดสี่เจ็ด นะครับ มันจะทำลาย แนวรับทั้งหมดลงมานะครับ แถวๆนี้นะครับ ก็จะเหลือเพียงแนวต้านจุดนี้นะครับ หนึ่งเก้าสามหนึ่งเนี่ยครับ แถวๆนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ แผนการเทรดของเรานะครับ คือดู สี่ ชั่วโมงเป็นหลักนะครับ ดูราคาจะย่อลงมาถึงจุดไหนนะครับ ถ้า ย่อมาถึง จุดนี้นะครับ สมมุติ หนึ่งแปดเจ็ดสอง นะครับ แล้วไม่สามารถผ่านจุดนี้ได้นะครับ ก็เข้าไปดูที่ time frame ที่เล็กลง แล้วก็หา position buy นะครับ แต่ถ้าถึงจุดนี้นะครับ หนึ่งแปดสี่เจ็ด นะครับ ก็เข้าไปดูที่ time frame ที่เล็กลง หนึ่ง ชั่วโมง หรือว่า สิบห้า นาทีนะครับ ตอนนี้ราคามันยังไม่ลงมานะครับ ผมยัง อธิบายยังไม่ได้นะครับ ก็คือ อ่า ผมจะบอกว่าไง อาการมันจะเป็นแบบ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปดูที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เวลามันลงมาแล้วก่อนที่มันจะขึ้นน่ะ มันจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยว เนี่ย เจอแล้วครับ อ่า ถ้ามันลงมาที่แนวรับ หนึ่งแปดสี่เจ็ด หนึ่งแปดสี่เจ็ด ตรงนี้นะครับ ถ้ามันไม่สามารถลงได้นะครับ ราคามันจะพักตัวนะครับ ราคามันจะพักตัวแล้วก็สร้างกรอบ ของราคาขึ้นมาเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ราคาจะสร้างกรอบขึ้นมานะครับ ก็จะทำโลทำไฮทำโลนะครับ แล้วถ้ามัน ไม่สามารถผ่านไปได้จริงๆนะครับ มันจะแสดง อา อาการแบบนี้นะครับ เหมือนทฤษฎีดาวเลยนะครับ เป็นการ break out high ขึ้นไปนะครับ ก็คือกลายเป็นจุดเริ่มเทรนนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมอยากจะใช้นี้ขีดเหลือเกิน สักครู่นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เหมือนตรงนี้นะครับ ราคามีการลงมาที่ แนว แนวรับนะครับ ตรงเนี้ย ที่จริงตรงนี้ก็มีแนวรับนะครับ แถวเนี้ย เราถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับ เหมือนจะมีแนวรับ แต่ว่าแนวรับนั้นอาจจะลงมาไม่ลึกเท่าเท่านี้นะครับ เนี่ยแนวรับนี้ตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้ราคามัน มีการกลับตัวขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงเนี้ย ทีนี้ราคามันมีการทำ low แล้วก็ขึ้นไป break out high ตรงนี้นะครับ จุดนี้เป็นจุดเริ่มเทรนขาขึ้นของ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ของ หนึ่ง ชั่วโมง จากนั้นก็ ขึ้นไปต่อนะครับ จุดนี้เราก็สามารถทำกำไรได้นะครับ จุดนี้มันก็จะคล้ายๆกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามันลงมาถึง หนึ่งแปดสี่เจ็ด นะครับ มันก็จะมีอาการคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราหาใน หนึ่ง ชั่วโมงไม่เจอนะครับ เราก็เข้าไปหาใน สิบห้า นาทีนะครับ เพราะว่า สิบห้า นาทีมันจะ มันจะแสดงให้เห็นก่อน หนึ่ง ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ <coughs> โอเคนะครับ แผนการเทรดก็คือรอนะครับ รอราคาว่าจะหลุดลงมาด้านล่างได้ไหมนะครับ ถ้าหลุดลงมาได้นะครับ ถ้าไม่ผ่านแนวรับ ทั้ง สี่ แนวนี้นะครับ ทั้ง สี่ แนวนี้แนวแรก หนึ่งแปดเก้าสี่ นะครับ อีกครั้งนะครับ แนวรับที่สอง หนึ่งแปดแปดสอง แนวรับที่สาม หนึ่งแปดเจ็ดสอง นะครับ แล้วก็แนวรับที่สี่ หนึ่งแปดสี่เจ็ด นะครับ สี่ แนวรับนี้นะครับ ถ้าไม่ผ่านนะครับ หา หาช่วงที่เป็นจุดเริ่มเทรนใน ใน time frame ที่เล็กลงนะครับ แล้วก็เตรียมเข้า buy นะครับ แต่ว่าหากราคาร่วงลงมาด้านล่างนะครับ ต้อง อ่า ต้องกล้านะครับ ต้องกล้า ต้องกล้าที่จะหา position sell นะครับ หรือว่าเราเรายังไม่ต้องตั้ง sell stop ก็ได้นะครับ จุดนี้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะครับ ก็ รอนะครับ รอให้ มีสัญญาณ อะไรสักอย่างก่อนนะครับ ค่อยทำการเข้า sell เดี๋ยว ผมจะวิเคราะห์จันทร์พุธศุกร์นะครับ ซึ่งถ้าราคามันลงมาผมก็คงจะได้วิเคราะห์นะครับ ได้วิเคราะห์แล้วก็บอกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ราคามันยังไม่เฉลยนะครับ รอให้ ตลาดมันเฉลยก่อนนะครับ แล้วก็ในกรณีที่มัน มีการหลุดขึ้นไปด้านบนนะครับ เราก็จะหา position buy เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งการหา position buy เราอาจจะไม่ได้ buy เลยนะครับ อาจจะต้อง เข้าไปดู time frame ที่เล็กลงเพื่อที่จะได้ลด stop loss ของเรานะครับ ให้มันเหลือน้อยๆนะครับ ความเสี่ยงของเราจะได้ต่ำลงนะครับ โอเคนะครับ แผนการเทรดนะครับ ตอนนี้นะครับ คือเราเล่นอยู่ในกรอบอยู่ก็คือ หนึ่งเก้าสามหนึ่ง แล้วก็ กรอบล่างก็จะเป็น หนึ่งแปดสี่เจ็ด นะครับ ตรงนี้นะครับ รอราคาย่อลงมานะครับ ถ้าไม่ผ่านเราจะ buy เพื่อทำกำไรในกรอบนะครับ ถ้ามันหลุดกรอบเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดท้ายอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ให้ผมนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการวิเคราะห์ในครั้งต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ โชคดีในที่นี้ก็คือโชคดีที่ได้ทำตามแผนนะครับ ได้ตั้ง stop loss ได้เทรดตามแผน เทรดตาม หลักตามการนะครับ ไม่ได้เทรดตามอารมณ์นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ Trade Gold Channel เทรดให้อยู่ได้ไม่ใช่กำไรแค่ข้ามคืน สวัสดีครับ